แม่ แม่ แม่
อ๋อตกใจหมดว่าไงลูก
แม่
จ๋าว่าไงลูกแม่ตกใจหมดเลย ว่าไงคะ
แม่นั่งอยู่คนเดียวอ่ะแม่ทำเม่อๆแบบเนี้ยแม่คิดถึงอะไรหรอ
แม่คิดถึงเมื่อก่อนที่แม่ขายทอดมันแม่เคยเล่าให้น้ำฟ้าหรือยัง
ทอดมันปลา
ใช่เมื่อก่อนนะแม่ขายทอดมันนะสนุกมากเลยตื่นตั้งแต่ตี 4:30พี่โชคลุกขึ้นมาช่วยแม่ทำอะไรบ้างครับ
ทำทุกอย่าง
ทำทุกอย่างทำอะไร
ทุกอย่าง
เป็นทอดมันปลายี่สกนั่งคิดถึงอยากกินทอดมันปลานึกถึงสูตรที่แม่เคยทำขายเมื่อก่อน
เรามาเสกให้แม่ทำทอดมันปลากันดีกว่าไหมแม่
ดีเลยวันนี้นะคะเราจะมาทำทอดมันปลากราย
โอ้ มาลูกกุ๊กกรุยแม่ลูกกุ๊กกุยทอดมันปลาจงปรากฏปิ้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะกลับมาเจอช่องครัวEningอีกแล้
กลับมาเจอกับพวกเราสองคนอีกแล้ววันนี้นะคะเราจะมาทำทอดมันปลากรายกันนะแม่ขอเล่าสตอรี่ของแม่ก่อนนะคะเมื่อก่อนแม่
ว
ขายทอดมันปลายี่สกนะคะปลากรายเนี่ยมันแพงไงปลากรายมันเหนียวกว่าแล้วก็ราคาแพงกว่าส่วนปลายี่สกเนี่ยมันถูกกว่าแล้วก็ความเหนียวเนี่ยมันน้อยกว่าอยู่แล้วนะคะแต่ว่าเราสามารถขายให้ลูกค้าได้ทั่วไปที่เขาชอบกินทอดมันปลานะคะแล้วเขาไม่ได้เลือกว่าจะต้องเป็นปลากรายนะจะต้องเป็นปลาอะไรนะคะเราก็สามารถขายได้ในราคาทั่วไปแล้วก็อร่อยด้วยวันนี้แม่จะลองมาทำให้หนูกินหนูต้องชิมนะถึงหนูไม่ชอบหนูก็อยากแม่อยากให้หนูลองชิมนะโอเคปะวันนี้แม่จะไม่ทำเผ็ด
เอาเพเพ เอาเพเพ เอาเพเพ
สำหรับพริกแกงนะคะใครซื้อพริกแกงสำเร็จรูปแบบนี้นะให้ชิมก่อนว่าพริกแกงรสชาติยังไง
เราลองชิมหน่อย
พริกแกง
มันจะเป็นยังไงมันรู้สึกยังไงอะเผ็ดๆอะ
ใช่ลองชิมค่ะลองชิมดู ช่วยบอกรสชาติหน่อย
เล่น
เอากินพริกแกงเล่นกันเลย
ไงรู้สึกไง รสชาติยังไงรสชาติ
เผ็ด เหมือนมีผักอะ
ก็พริกแกงอะค่ะเลือกเป็นพริกแกงผัดเผ็ดนะคะจะหอมกว่าเราจะใส่พริกแกง1ช้อน2ช้อนชิมแล้วพริกแกงอันนี้ไม่เค็มนะคะใส่พริกแกง2ช้อน ที่เราต้องใส่เพิ่มไปก็คือกระเทียมค่ะ8 10 12 กลีบนะคะ เดี๋ยวน้ำฟ้าตำเพิ่มความหอมนะคะด้วยกระชายนะคะเราจะใส่กระชายไปประมาณเนี้ย ทุกคน นี่นะคะกระชาย ประมาณนี้นะคะแล้วน้ำฟ้าก็ตำเลยค่ะ
ตำให้ละเอียด
ใช่ แล้วเราจะใส่เกลือลงไปในพริกแกงนิดนึงนิดเดียวแล้วก็พร้อมกับน้ำตาล นี่นะคะ ทอดมันน่ะอย่าให้มีรสชาติหวานจนเกินไปถ้าหวานมากนะคะมันจะเลี่ยนแล้วก็มันจะกินไม่อร่อย ที่ใส่เกลือน้อยกว่าน้ำตาลนะคะเดี๋ยวเราจะต้องนำเกลือเนี่ยไปผสมกับน้ำแล้วก็ค่อย หยอดลงไปในตัวปลาอีกนะคะเดี๋ยวมันก็จะมีรสชาติเพิ่มขึ้นมาอีก โอเค เรียบร้อยจ้า คราวนี้นะคะได้เวลาที่เราจะมาผสมเจ้าตัวปลากรายกับพริกแกงของเราแล้ว เวลาเราจะผสมทอดมันปลากรายเราก็จะต้องแช่ เอากระมังเนี่ยแช่ไว้กับน้ำแข็งอีกทีนึงนะคะแล้วคราวนี้เราก็มาผสมเกลือกับน้ำเปล่า เราจะใส่เกลือไป1ช้อน2ช้อนนะคะเป็นน้ำเกลือละค่ะ3ช้อนนะคะคนให้เกลือละลายก่อน ตอนที่ทำขายเนี่ยเราจะใช้เครื่องปั่นนะคะไม่ได้แช่น้ำแข็งแบบนี้ตอนปั่นก็ใส่น้ำแข็งลงไปด้วยแล้วก็ค่อยๆใส่น้ำเกลือเข้าไปด้วยมันก็เลยทำให้เจ้าตัวทอดมันเนี่ยมีความเหนียวนะคะถึงทำจากปลายี่สกตอนนั้นนะคะที่หนิงทำขายนะก็คือเราจะใส่ไข่แดงของไข่เป็ดไปด้วยนะคะหรือไข่ไก่ก็ได้ใส่เฉพาะไข่แดงนะคะลงไปผสมด้วยนะคะโอเคอันนี้เราจะใส่พริกแกงลงไปเลยความเย็นจะทำให้เนื้อปลาเนี่ยมีความเหนียวนะคะมากขึ้น หลังจากที่ชิมพริกแกงดูแล้วพริกแกงรสชาติไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่นะคะก็เลยใส่เยอะหน่อย ฟาดลงไปแล้วเราก็จะเติมน้ำเกลือลงไป
ไหนค่ะ
แล้วก็ขยำค่ะ
ขอลองฟาดหน่อยสิ
มันเหนียวแบบนี้แหละค่ะ จับกระมังไว้ด้วยอีกมือนึงอ่ะ
อยากจะคุยกับฉันนะจะ อ๋อ
ยิ่งนวดยิ่งเหนียวนะคะสำหรับปลากราย แต่ว่าปลากรายนี่ก็ยังหาซื้อง่ายกว่าปลาสลัดอีก
ว่าเลยละ
ปลาสลัด
อะไรวะ
ฮะปลาฉลาด
ตัวแบนๆขาวๆอะครับเขาเรียกปลาสลัด
ฮะ
อ๋ออ๋อเป็นไงแหละไม่รู้จัก
แบบนี้ไง
อ๋อ
จะเป็นอย่างนี้เลยเนี่ยเห็นปะ
แม่เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เหนียว
ว่ามันจะดึงขนาดไหน
เดี๋ยวเหนียว เห็นไหมคะมันจะเหนียวเหนียวแบบนี้ดึงแบบนี้ก็คือทอดมันเราได้แล้วนะคะน้ำเกลือเนี่ยเราผสมมาเราไม่ได้ใส่หมดนะคะ
ทำไมอ่ะแม่
เราจะค่อยๆหยอดลงไปเพื่อที่จะให้ เนื้อปลาของเราเนี่ยมีความเหนียวมากขึ้นถ้าเราใส่หมดก็เค็มต่อไปเราจะใส่ถั่วฝักยาว
ถ้า
นะคะถั่วฝักยาวไม่ต้องใส่เยอะถ้าใส่เยอะมันก็จะ ไม่อร่อยได้กินเนื้อปลาน้อยนะคะบางทีอ่ะการขายทอดมันบางครั้งการใส่ถั่วฝักยาวเยอะๆเนี่ยมันก็เพิ่มปริมาณไงทุกคนใส่ใบมะกรูดซอยน้ำฟ้าใส่ไปค่ะ
โอเคค่ะ
ใบมะกรูดซอยนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะเหมือนกันใส่เยอะแล้วจะขมนะคะใส่แค่แบบให้มันดูแบบหอมๆให้มันทั่วก็โอเคแล้ว แค่นี้ค่ะน้ำฟ้า โอ้โหถ้าใส่ใบมะกรูดนี่อย่างจับ พี่โชคเมื่อก่อนทอดมันแม่อร่อยไหม
ไม่อร่อย
โดนหมัดล็อก อร่อยไหมพี่โชค
ไม่รู้
เอาถามจริงไม่อร่อยแต่กินทุกวัน
อร่อย อร่อยเพราะเป็นคนช่วยเขาก็เลยต้องกิน
โอ้โห
เมื่อก่อนไปโรงเรียนเนี่ยเช้าอะไรเมื่อก่อน
ทำทอดมันแล้วก็ไปฝากครูด้วยติดสินบนคุณครู
ตอนนั้นพี่ช่อยอยู่ปออะไรอ่ะ
ฮะ
ตั้งแต่อนุบาล
ตอน
อนุบาลครับพี่โชคนี่ขาทอดมันแม่เลยนะกินทอดมันแม่ยังเก่งอ่ะ
หนูแม่หนูกินแค่แตงกวา
ตอนนั้นหนูยังอยู่ในนี้อยู่เลยอยู่ในท้องแม่อยู่เลยอ่ะ
อ๋อ อ้าวแล้วพอหนูเกิดอ่ะ
ฮะ
พอหนูเกิดอ่ะ
พอหนูเกิดแม่ก็ไม่ได้ขายทอดมันแล้วอะค่ะแม่ก็เลี้ยงหนูแล้วเราก็หยุดขายทอดมันแล้วแม่ก็มาช่วยพ่อซ่อมรถ
แม่ ใหญ่ประมาณนี้เลยใช่ไหม เดี๋ยวหนูจะเอาอันเนี้ยไปเข้าท้องแม่นะ
อ้าวเราจะมาอันนี้ละเวลาเราทอดมันเราก็เตรียมน้ำมันนะคะเอาไว้จุ่มมือเพื่อที่จะไม่ให้ทอดมันเราติดนะคะ
ไหน จุม
น้ำฟ้าไม่ต้องเลยเดี๋ยวแม่ทอดให้แล้วหนูนี่สำหรับน้ำมันนะ ทอดไฟอ่อนแต่ว่าน้ำมันจะต้องร้อนก่อนเราถึงจะใส่ทอดมันไปได้นะคะ แล้วก็บี้ทอดมันอันนี้ถือว่าไฟแรงมากเลยถ้าไฟแรงทอดมันจะไหม้ก่อนนะคะก่อนที่มันจะพองซะอีก เดี๋ยวน้ำฟ้ากลับให้แม่เลยลูกเพราะว่าไฟมันแรงเพราะว่าเราตั้ง กระทะไว้ได้สักพักนึงแล้วนะคะ กลับพลิกไปพลิกมาได้ค่ะไม่เป็นไร
ตะเกียบใหญ่นี่มันยากซะจริงๆ
<laughs> ต้องทำบ่อยๆแล้ว
หอมมากครับ
กลิ่นหอมมาก
หนูไม่เคยกินทอดมันสมัยก่อนของแม่เลย
ใช่นี่แหละหนูจะได้กินนี่แหละค่ะ
กินให้มัน
ก็เวลาใส่กระทะก็ไม่ต้องใส่ให้มันอัดกันมากนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวทอดมันมันจะพองขึ้นอีกพองขึ้นอีก
แม่แล้วตอนที่แม่ขายทอดมันแรกๆกับลูกค้าเต็มไหม
ลูกค้าเต็มเลย
ฮะ
ขายดีมากแล้วก็มีส่งให้พ่อไปส่งนะคะเขาสั่งตามแม่ค้าตลาดเขาสั่งเราก็ไปส่ง
โอ้
เดลิเวอรี่
แล้วทำไมแม่ถึงขายดีจัง
Delivery ใช่ ก็เพราะว่ามันอร่อย
อร่อยจริงเปล่า
จริงดิ
ไม่เชื่อ แล้วตอนนั้นแม่ได้เงินเท่าไหร่
อุ้ยขายของตอนนั้นก็ได้เป็นพันอะขายทอดมันอะ
วันแรกนี่นะ กี่พัน
จำไม่ได้แล้วค่ะ
50,000
นี่ใช้เกียร์เอาอย่างนี้ก็ได้นะลูกหมุนอย่างนี้ไม่ต้องหนีบนี่อย่างนี้ค่ะ
เอ้า อ๋อ
นี่
ป้าฟังแล้วเกลียดดิ
เกียร์พลิกไปพลิกมา กดให้ทอดมันจมน้ำมันนะคะ
น่ากินละสิฮ่าฮ่าพี่โชได้กินทีหลังหนูได้กินก่อน
เดี๋ยวแม่ก็จะใส่
โอ้มันติด
ต่อไปเลยนะคะ หนูก็หนีบอันที่มันลอยขึ้นมา
นี่
ช่วงขอซ่อมอันสิครับ ไปแล้วนี่ ไหนเอาไปแล้วก็ชิมให้ด้วย เวลาเราทอดขายเนี่ยถ้าทอดมันเราแช่น้ำแข็งไว้ตลอดแบบนี้นะคะเนื้อปลาของเราเนี่ยจะยังเด้งมากเพราะเวลาโดนความเย็นเสร็จปุ๊บเราไปใส่เลยนะคะเนื้อก็ยังเด้งอยู่
นี่ไงพี่โช
รสมันยังไม่จัดอ่ะมันอ่อนอ่ะ
ไหนๆแม่ชิมแม่จะได้รู้ว่ามันจะเติมอะไร
แต่เหนียวมาก
เหนียวมากเลยใช่ไหมปลากรายก็จะเหนียวอย่างนี้
หนูขอลองชิมหน่อย
เฮ้อ
เหนียวจริง
ร้อนด้วย คล้ายๆกับรสแม่ที่แม่เคยทอดเลยที่แม่เคยทอดขายกันคล้ายกัน
แต่รสแม่มันต้องไอ้นี่กว่านี้อันนี้มันอ่อนเกิน
ไปกินกับซอสแม็กกี้ซอสตาภูเขาทองอร่อยครับ
เผ็ดกว่านี้หน่อยไม่ได้อะ
แม่จะไม่ให้เผ็ดเพราะว่าน้องกินด้วย แม่ตั้งใจจะไม่ทำให้มันเผ็ดไงเพราะว่าน้องกินด้วย
อร่อย
อย่างเงี้ยเห็นไหมน้องกินได้แต่ถ้ารสจัดกว่านี้ น้องก็กินไม่ได้แล้วใช่ไหมคะ อย่างนี้หนูกินได้ใช่ไหม
อร่อย
เพราะว่าแม่ทำเผื่อน้องไง ใครที่แบบว่าชอบเผ็ดเราก็จะตำพริกสดนะคะใส่พริกแดงจินดาไปอีกสักเม็ด2เม็ดนะคะบางทีเนี่ยน้ำจิ้มเราไม่ได้ทำกินกับซอสแม็กกี้ก็ได้ซอสตาภูเขาทองก็ได้หรือกับน้ำปลา พริกมะนาวก็อร่อยค่ะบางคนเนี่ยจะไม่ชอบกินน้ำจิ้มหวานๆนะคะตอนนี้หนิงขายเหมือนกันนะจะมีพริกน้ำปลาด้วย
แม่
นะคะ
ทำไมมันแฟบลงอ่ะ
มันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ
เอาซ่อมคืนหมดเวลาใช้ซ่อม
<laughs> เดี๋ยวเราก็จะทำพริกน้ำปลานะคะเอาไว้กินกับทอดมัน เพราะฉะนั้นรสชาตินะคะแต่ละคนชอบแบบไหนก็ไปปรุงเพิ่มถ้าอยากเผ็ดเดี๋ยวแม่จะซอยพริกใส่น้ำปลาให้โชคครับ กินหยำข้าวเลยอร่อยมากกินกับข้าวเหนียวก็อร่อยทอดมัน หมด แม่ว่าหมดก่อนจะได้กินกับข้าวอีกนะ
แต่ดูไม่ชอบทอดมันปลากรายอ่ะเหนียวเกินเคี้ยว
<laughs> แพงจะตายปลากราย
แต่ยังไม่ชอบชอบอันเก่ามากกว่า
จะได้กินก็แบบในร้านอาหารที่เขาทอดกิน
แม่
อย่างปลากรายเนี่ยซื้อมาครึ่งกิโลเนี่ย150นะทุกคนแต่ถ้าเป็นปลายี่สกโลละ100 บาทนะคะ
น้ำตาลที่ตกอร่อยกว่าถูกกว่า
<laughs> อร่อยมาก
อร่อย
อร่อยไหมลูก
อร่อยมาก
กินเลย
อร่อยหยุดไม่ไหว
เคี้ยวให้หมดก่อน โอ๊ยติดคอ
น้ำหมดน้ำหมด
ใครที่เบื่อน้ำจิ้มหวานๆนะคะสำหรับทอดมันนะคะลองทำพริกน้ำปลานะคะแบบนี้เลยโอ้ยบอกเลยว่าเด็ดหรือไม่ก็กับซอสแม็กกี้ก็ได้นะคะสำหรับเด็กๆนะ เราก็ไม่ต้องปรุงทอดมันให้มันรสจัดมากนะคะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบแล้วค่ะเดี๋ยวเราต้องขอไปกินข้าวก่อนวันนี้แม่จะกินข้าวสัก2 จานเลยเบิ้ลเลย
จริงเหรอ
จริงเจ
งั้นสำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ครัวEningด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย